สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับ EP นี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุนแฟมิลี่กับพาพี่พาน้องมาชมมาเบิงนะคะ การเรียนว่ายน้ำนะคะ ของเด็กๆของน้องๆนะคะ สิเก่งหรือว่าเก่งจังใดกับเบิงการ พัฒนาของแต่ละคนนะคะพี่น้องคะ นะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้มันจะยกขึ้นไม่ได้ เห็นไหมอิสระ
แม่อีกรอบก็จะร้องไห้แล้ว
เก่งจังเลย
แม่อีกรอบก็จะร้องไห้
สองสามไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นหนูไม่ต้องกระโดดตอนแรกหนูจะลอยน้ำตื้นใช่ไหมเชิดหน้าขึ้นตีขาให้เร็วตีมือช่วยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถูกต้อง
นี่ค่ะพี่น้องคะนี่เด้อจ้ะนี่น้องคนนี้เก่งเก่งจ้ะ นะคะ ทำแบบเฮ็ดแบบง่ายๆเลยค่ะ
เก็บตังค์นะครับได้เก็บตังค์นะ
ค่ะ
ไป
เอาอยู่ข้างเลยละเอาว่างเลย ก็บอก
สองคนนี้นะไม่ไหว้คู่กันนะไหว้ ไปก่อนแล้วตามด้วย อายุโอเคไหม ขออีกหนึ่งรอบ เอาทีละคนก็ได้ทีละคน เอามา ดูด้วยนะอย่าไป
สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุข
เนี่ยค่ะพี่นี่น้องคนนี้เริ่มเก่งแล้วจ้ะ
สำหรับมื้อนี้ EP นี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุนแฟมิลี่กับพาพี่
เอา คือเป็นคนใหญ่เนาะ
พาน้องมา เบิ่งมาชมกันเลยค่ะเด้อ
คนใหญ่ก็จะ ว่ายได้เร็วนะเก่งว่าย
การ เรียนว่ายน้ำของจอมจุนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เร็ว
แล้วก็นะคะมาสัมผัสนะคะการ เรียน รู้ในการช่วยเหลือตัวเองนะคะพี่น้องคะว่า ถ้าตกน้ำไปนะคะ เด็กน้อยที่เรียนแล้วผ่านแล้วนะคะ หรือบ่ทันได้ผ่านนะคะเนาะถ้าตกน้ำไปก็ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะพี่น้องคะบ่ว่าน้ำน้อย บ่ว่าน้ำหลายหรือว่าน้ำ เป็นแม่น้ำ ใหญ่ๆนะคะเนาะ ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะพี่น้องคะก็ดีใจแล้วล่ะค่ะสำหรับยายเนาะค่ะเนาะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็น ปู่ย่าตายายเนาะค่ะเนาะเห็นลูกเห็นหลานตัวเองนะคะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ว่ายน้ำเป็นก็ดีใจนำล่ะค่ะพี่น้องคะจั่งใดก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ว่าโค้ชเพิ่นสิสอนแนวใดเนาะค่ะต่อไปนะคะพี่น้องคะก็เบิ่งต่อไปเรื่อยๆจ้าพี่น้องคะขอบคุณหลายๆสุขคนสุขท่านเด้อจ้าเด้อ
เอาน้ำออก คราวนี้ดูมาดูที่เท้า เวลาหนูเตะเท้า หนูเท้าขึ้นอย่างนี้ หนูต้อง คว่ำเท้าลง เข้าใจไหมครับ เอาใหม่ อีกนิดเดียวจะถึง หนึ่ง สอง สาม ไปเลย ลอย ตี ตีเลย ตีเลย ปึ๊บ ตีเลยลูก เอาใหม่ แรงยังไม่มา เพิ่งตื่น เอาไปอยู่ตรงนี้ เอาใหม่ หนึ่ง ของหนูออกแรงเยอะๆ แรงยังไม่มา จะได้ลอยไปไกล หนึ่ง สอง สาม มาเลย ค่อยๆ มาเลย ขา เร็วๆ ขาแรงๆ ขาแรงๆ
น้ำมูกไหมลูก มาเนี่ย มาเนี่ย
มาเลย ไปอีก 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 ตีขาเร็วๆ ยกหน้าไว้ ยกหน้า อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งหยุด พี่มานี้ฝึกบิดหน้า ให้ซ้อมเห็นไหม ฝึกก่อน ก่อนมาฝึก
นี่แหละค่ะพี่น้องคะ การอันนะคะ ดูแลนะคะ เด็กน้อย เด็กน้อยหลายคนก็ดูแลหลายคนนะจ๊ะพี่น้องคะนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องคะ ให้เด็กน้อยนะคะ มีกำลังใจไปเรื่อยๆ บ่ต้องเร่งเกินไปนะคะ จุดที่น้องสามคนนี้อยู่นี่ค่ะ จุดนี้ก็คือน้ำตื้นเด้อจ้ะเด้อนะคะ แต่ว่าจุดที่น้องสองคนนี้อยู่นะคะ กับน้องตัวน้อยอยู่นี่ค่ะ คือจุดนั้นก็จะนับน้ำลึกเด้อค่ะเด้อนะคะ เขตมันก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อันตรงขาวๆเนี่ยค่ะ นี่ก็ตรงขาวๆนี่นะคะ
สาม ค่อยบิดหน้า ยกแขนให้สูง จังหวะบิดหน้า เวลาบิดหน้าเราจะไม่ยกอย่างนี้ เวลาเราว่ายไปหน้าเราอยู่อย่างนี้ เราแค่บิด แค่แขนอยู่ ขึ้นครึ่งหน้า เอาแค่ขา ไม่ยกหัว แค่ยกแขน ขา
ตัวจะมา
บิดหน้า บิดหน้า ไปเลย ไปกับของ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ ให้หัวฝั่งนึงเนี่ย ฝั่งนึงเนี่ยจมน้ำอยู่ เราลงอีกนิดนึง แล้วเอียงตัวอีกนิดนึง ถูกต้อง จะได้อย่างนี้ สมมุติเราได้อากาศ ยกแขนขึ้นมา ยกสูงๆ ข้างหู อ้าปากออกอากาศ ปากชิด คว่ำลงสองแขน เห็นไหม ลองซ้อมก่อน ซ้อมโดยที่เอาขายืน อย่าขาอย่าเพิ่งตี ซ้อมแค่แขนสี่ครั้งหายใจ เราจะขึ้นจังหวะที่สี่ก็คือจังหวะที่ขา โอเคไหม ถ้านับหนึ่งซ้ายสอง
แล้ว ถึงแล้ว
โอเค เข้าใจไหม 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 ไปลองดู แล้วก็ฝึกเก็บอากาศให้ถึงสี่ครั้งแล้วค่อยหยุด
ก็คุณแล้วก็
ทั้งสองคนสลับไปมาสลับไปเลยจนกว่าโค้ชจะให้หยุดโค้ชจะดูท่า พี่พอส แต่ไม่ใช่พี่พอสพี่เฟอร์ ตีขาไป
นี่แหละค่ะพี่น้องคะการน้องค่ะพี่น้องให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะคะเด้อนะคะดูไปเรื่อยๆนะคะ
พี่เฟอร์ได้ ตีขาไป หนึ่งสองสามโก้ ความหน้าด้วยความหน้าด้วย ความหน้าความหน้า มาดูหน่อย มาดู ให้ความหน้าดำน้ำหมดเลยแล้วจัดความรู้สึก
มันนี่
ความหน้า
มันนี่อะไรอยู่ตรงเนี้ยน่ะมันนี่มาอะไรอยู่ตรงเนี้ยหนูนี่เอาเช็ดออกหน่อยสิ
ไป ไม่ต้องบิดฝั่งขวาฝั่งเดียวหนึ่ง หนึ่ง สอง สามพอสี่บิดหน้าเอาอากาศช้าๆ ช้าๆค้าง2 วิ ไปเวลาขึ้นให้ยืดให้สุดเอามือแตะให้ขอบพอ เอามือแตะขอบนอนลงอย่างนี้ ยืดแขนเวลาแขนไหนที่เราแตะขอบอย่าให้งอเอาแขนอยู่ข้างลำตัวเห็นไหม ให้ได้อย่างนี้เอาหัวลงอย่างนี้ อาปากเอาอากาศพร้อมยกแขนยกแขนขึ้นแขนลงพร้อมคว่ำหน้าพร้อมกันถูกต้อง เตีย พร้อมไปให้มันกินก่อน คว่ำหน้าไว้เลยแขนสองข้างแต่ตรงนี้ อันนี้อ้าปากออกอากาศ พร้อมยกแขนขึ้นมาเข้าหูยกขึ้นสูงคว่ำหน้าลง
นั่นแหละ ไม่อยากให้น้องมาเลย
ใช่ยัง เวลาหนูอย่าเชิด คืออย่าเชิดอย่างนี้หน้ามันไปมองข้างหน้าดูไม่เห็น
ถ้าน้องมา ทำไม่เลย
สมมติครั้งที่สาม เห็นไหมให้หน้าคว่ำอย่างนี้ตลอดเลย เนี่ยโค้ชดำน้ำอยู่ครั้งที่สามสาม และยืดสี่
ไม่ไหวเนาะหนูก็จมมาก็
ซูเปอร์อยู่ครับซูเปอร์
ว่าให้มันสุดไปเลยลูก
พายุตามเลย
ต้องไปมองเพื่อนหนูไปคนเดียวก็ได้
มาลอยมาเลย
เราไปหาตัวไปแล้ว
คนแรกหนูจำที่คนที่หนึ่งคนที่สอง
หลังลูกหันหลังให้โค้ช
โอเคของหนูมาก่อน
หันหลังสิลูก
หนึ่ง ย่อตัวลงย่อตัวลงหายใจเข้ากลั้นหายใจตีขาขึ้นมาขึ้นมา ตีขาเลยตีขาตีมือตีขาตีมือ
มาเลยลูกมาเลย มาเลยลูก
หนูไม่ใส่แว่นนะใส่แว่น
ไม่ต้องถอดแว่นบ่อยนะลูก
ตอนดำน้ำได้ไหม งอแต่แขนนี้ห้ามงอดันตัวเองออกมาปึ๊บยก แต่ ตามองไปข้างหน้ามองข้างหน้าไม่ต้องมองด้านข้างไม่ต้องตามแขนให้แขนไปเอง
หิวข้าวเหรอ หิวอะไร
โอเคพอ โอเคพอ